อันนี้เป็นเคสของ Ringke Fusion นะคะ ซึ่งตอนถือนี่รู้สึกว่ามันถือง่ายมาก เพราะว่ามันค่อนข้างเบาเลยทีเดียวค่ะ เวลาถือเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นแท็บเล็ตที่เบามากๆเลย แล้วก็สวยแล้วก็ใสมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองเล่นเกมซะหน่อยนะ มันเบาจริงๆค่ะ หรือว่าเราจะจดนะคะ เวลาถือเราก็บางครั้งเราก็จะจดแนวตั้งเนาะ มันก็ค่อนข้างเกาะมือมาก แล้วก็ถือสบายเหมาะกับคนที่ยืนถือเดินถือไปด้วยเนี่ย แล้วจดเนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วถ้ายิ่งไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีฝาปิดแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยเรื่องของน้ำหนักด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลย สำหรับที่ใส่ปากกานะคะ จะอยู่ด้านนี้ สามารถใส่ S Pen ได้ตรงล็อกพอดี เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ แต่อาจจะต้องหันหัวปากกาไปด้านบน ของ iPad ก็มีนะคะ มีทุกรุ่นเหมือนกัน ถ้าเป็นของ iPad เนี่ย ตัวรางปากกามันก็จะอยู่ตรงกับบริเวณที่ชาร์จปกติเลยนะคะ สีเนี่ย อันนี้เป็นสีใส แต่จริงๆเขาก็จะมีใสออกดำอีกตัวหนึ่ง อันนั้นก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้ดูแวววาวมากเกินไปนะคะ เรามาดูตรงมุมบ้างนะคะ เคสตัวนี้ถือว่าเป็นเคสที่มุมแน่นพอสมควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะจับมุมไหนเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่หลุดออกมาง่ายๆนะคะ นอกจากนี้นะของ Ringke Fusion เนี่ยเขาก็จะมีขาตั้งที่ปรับระดับได้เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวที่มันชันหน่อย หรือว่าจะปรับนอนลงไปเพื่อให้เหมาะกับการเขียนนะคะ ก็มีเหมือนกัน ตรงนั้นก็สามารถซื้อมาติดเพิ่มได้นะคะ มีหลายสีด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวสายคล้องสะพายนะคะ ก็ลองดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ